วัดวังเจริญ ตำบลวังใหม่ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว ขอเชิญสาธุชนท่านผู้ใจเป็นกุศล ร่วมทอดกฐินสามัคคี ทอดถวายในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าภาพกฐินกองละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียน ซึ่งในปัจจุบันวัดวังเจริญกำลังดำเนินการก่อสร้างอย่างต่อเนื่อง และในการก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์นั้นต้องใช้ทุนทรัพย์จำนวนมาก จึงขอบอกบุญขอเชิญชวนท่านผู้ใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีกองละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เจ้าภาพผ้าไตรบริวารกฐิน เจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพอื่นๆ หรือบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังศรัทธา ประธานอุปถัมภ์นางสาวประภาพรวงทองสาลีกำหนดการวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สิบเก้า นาฬิกา เจริญพระพุทธมนต์สมโภชกองกฐิน วันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคม สิบนาฬิกาสามสิบนาที ถวายภัตตาหารเพล ถวายไทยธรรม แด่พระภิกษุสงฆ์ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที ถวายผ้ากฐิน เป็นอันเสร็จพิธี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ พระครูสุวัฒนกิจจารักษ์ เจ้าคณะตำบลวังสมบูรณ์ เขตห้า เจ้าอาวาสวัดวังเจริญ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธกส เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ชื่อบัญชีวัดวังเจริญ ขออำนวยอวยพรให้สาธุชนทุกท่าน จงประสบแต่อายุวันนะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติท่วนทุกประการ ทุกท่านเทอญ